สวัสดีครับ รอบนี้ Windows สิบเอ็ด ออกมาใหม่แล้วนะครับ เป็น ยี่สิบห้าH สอง นะครับ ซึ่งคอมเก่าเราเนี่ย ก็ต้องพยายามไปกับเขาด้วยนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการอัปเกรดนะครับ ให้เครื่องเราจากเวอร์ชันที่มีอยู่นะครับ ต่ำกว่านี้แน่ ให้ไปเป็นเวอร์ชัน ยี่สิบห้าH สอง นะครับ ตัวนี้เป็นสเปคคอมเป็น Core ไอ เจ็ด Gen สอง นานมากแล้วนะครับ เครื่องนี้เป็น สิบ กว่าปีแน่นอนนะครับ แรม สิบหก นะครับ เรามาดูวิธีการกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ ไปดาวน์โหลดไฟล์ ISO ของ Windows สิบเอ็ด เวอร์ชันสองพัน ไม่ใช่เวอร์ชันสองพัน สิ เวอร์ชันนะครับ ยี่สิบห้าH สอง นะครับ มีให้ดาวน์โหลดทั่วไปนะครับ จากนั้นแตกไฟล์ แตกไฟล์โปรแกรมนะครับ ไว้ที่ใดที่หนึ่ง แต่แนะนำให้เป็นที่ Drive D นะครับ เรามาดูเวอร์ชันของเครื่องนี้กันก่อนว่ามันเป็นเวอร์ชันไหนกันอยู่นะครับ นี่นะครับ เวอร์ชัน ยี่สิบสี่H สอง นะครับ เครื่องนี้นานแล้ว มันอัปเดตไม่ได้นะครับ เพราะว่าสเปคมันไม่ผ่านอยู่แล้ว โอเคครับ เมื่อเราแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย แตกไฟล์จากตัวนี้นะครับ ให้มันได้ไฟล์พวกนี้มา เก็บไว้ในโฟลเดอร์ชื่ออะไรสักอย่าง ผมตั้งไว้ว่า ยี่สิบห้า นะครับ จากนั้นเรามาที่ปุ่มนี้นะครับ พิมพ์คำว่า cmd ครับ จะขึ้น Command Prompt มานะครับ คลิกขวาครับ คลิกขวาหรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับ run as admin นะฮะ อันนี้หรือคลิกขวา run as ปุ๊บ กด yes ไปครับ จากนั้นใช้คำสั่งนี้ครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับคำสั่งนี้คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเปิดตัวนี้คู่ไปด้วยจะได้เห็นภาพ ดูนะครับ คือคำสั่งนี้ผมจะสั่งให้เขาเปิดไฟล์จากตัวที่เรากำหนดไว้นะครับ คือไดรฟ์ D นะครับโฟลเดอร์ ยี่สิบห้า นะครับโฟลเดอร์ ยี่สิบห้า คือชื่อโฟลเดอร์นะครับ นี่นะครับโฟลเดอร์ ยี่สิบห้า แล้วเปิดตัวนี้นะครับ Setup แค่นี้นะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ มาเปลี่ยนตรงนี้ที่เหลือก็ Copy ตัวนี้ไปวางได้เลย โอเคครับ จากนั้นกด Enter ครับ เครื่องก็จะทำการเปิดไฟล์ที่ผมตั้งค่าไว้ โอเคครับ next ไปก่อน แล้วเขาก็จะอัปเดตให้นะครับ ตัวนี้ผมจะเลือกแบบเก็บไฟล์ไว้ทั้งหมดนะครับ ไฟล์ในเครื่องผม คือโปรแกรมต่างๆ งานต่างๆ ให้เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ อาจจะใช้เวลาสัก โอ้สักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ไม่ต้องอ่านนะภาษาอังกฤษ next ไปอย่างเดียว accept ครับ เนี่ยครับ ตรงเนี้ย keep file setting and app นะครับ คือเก็บไฟล์ คือการตั้งค่าทั้งหมดไว้เลยนะครับ ไอ้นี่คือไม่ต้องเก็บ ไอ้นี่คือเก็บไฟล์เฉพาะบุคคลอะไรไม่รู้ เอาไว้หมดเลยนะครับ กด next ไปครับ รอบหน้าเนี่ยผมจะมาสอนการอัปเกรดจาก Windows สิบ กระโดดมาที่ Windows สิบเอ็ด เลยนะครับ แบบนี้ ว่ามันจะได้ไหม ต้องไปลองก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Windows สิบ มันเขาเรียกอะไรครับ ทาง Microsoft เขาไม่ support แล้วนะครับ ก็มีลูกค้าหลายคนที่ยกเครื่องมาให้ลง Windows สิบเอ็ด เลย แต่ถามว่าลงใหม่เลยง่ายกว่าไหมก็ง่ายกว่าครับ แต่ถ้าเรามีงานอยู่ ผมก็อยากให้อัปเดตเอานะครับ แต่การอัปเดตนี้คือมีเงื่อนไขหลายอย่างนะครับ คือพื้นที่ไดรฟ์ C เราต้องเยอะนิดนึงเนี่ยแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะพอไหมนะครับ แต่ต้องลองดูก่อน คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหา ไฟล์ตัวที่โหลดมาประมาณเจ็ดกิกนะครับ ไฟล์ตัวไฟล์ Windows ลงไปเต็มที่ไม่น่าจะเกินห้าสิบกิกนะ มาดูก่อนว่ามันจะได้ไหมนะครับ แต่ลองเครื่องอื่นไปละได้ เครื่องนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ มันก็จะทำการ checking ไฟล์อัปเดตให้เรา เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะไปหน้าไหนนะครับ ตัวนี้ผมจะไม่เร่งวิดีโอนะครับ ปล่อยไปปล่อยไปก่อน พอมัน setting เสร็จ ผมก็จะตัดมาทีเดียวเลย รอสักครู่ครับ เครื่องต้องแรงนิดนึงแรมต้องเยอะนิดนึงนะครับสำหรับ Windows สิบเอ็ด อย่างน้อยๆผมอยากให้มีสักแปดกิกขึ้นไปนะครับ แรมสี่นี้บอกเลยว่าไม่ไหว ซี พี ยู ก็น่าจะประมาณสักสี่ core นะ เยอะกว่านั้นก็จะดีครับ ต่ำกว่านั้นก็ไม่น่าไหวเหมือนกันอรอสักครู่ครับ ไม่นาน แต่การติดตั้งเนี้ยจะนาน เพราะอัปเดตนี่นานแน่ครับ ถ้าเป็น Clean Install หรือว่าล้างเครื่องลงใหม่นี่คือแบบง่ายเลย ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ลงเร็วด้วย โอเคครับ Ready to install แล้วนะครับ เป็น Windows สิบเอ็ด Pro นะครับ ถ้าต้องการจะเปลี่ยนการตั้งค่าว่าเราจะไม่เก็บอะไรไว้ก็มาคลิกตรงนี้นะ ผมกด install เลย โอเคครับ จากนี้รออย่างเดียว เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดู เรียบร้อยครับ หลังจากกด install ไปแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยครับ มันจะกลับมาหน้านี้เองเลยนะครับ อ้าว มาเช็คดูกันก่อนเลยว่า มันเปลี่ยนจริงหรือเปล่านะครับ ฮึบ นี่ครับ เวอร์ชัน ยี่สิบห้า เอช สอง เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูสเปคคอมก่อน ว่าตัวเดิมไหมเผื่อแหกตา <laughs> นี่นะครับ ไอ เจ็ด เหมือนเดิมนะ นี่ครับ เป็น ยี่สิบห้า เอช สอง เรียบร้อยครับ ง่ายๆแบบนี้เลย เดี๋ยวรอบหน้า จะมาลองสาธิตว่า Windows สิบ มันจะกระโดดมาเป็นตัวนี้เลยได้ไหม ต้องไปลองดูก่อน โอเคครับ เป็นแนวทาง เดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์แล้วก็คำสั่งไว้ข้างล่างให้นะครับผม